เดี๋ยวคนอื่นเขารู้ครับเดี๋ยวไม้แตก ของลอกก็ต้องตีอย่างเงี้ยตีตามข้างฝั่งนี้นะครับผมตีใกล้ๆกันเลย โอเคครับ ตัวที่สาม มาเลย โอ้ย มีปลาด้วยเออ ตัวด้วยนะครับ โอ้โห ผ่านไฟด้วย ช่อนเล็ก โอ้ ก็เป็นปลาช่อนเล็กนะครับผม โอ้มันกัดยังไงเนี่ย โอ้โหเละเลย ปลาตัวนี้น่าจะโดนยิงมานะครับผม เดี๋ยวนะ มันยังไงของมันเนี่ย อ๋อ ก็เป็นกบยางนะครับผมกบยาง jackzo mini นะครับ มุมนี้มัน มันมันมีลูกปลาขึ้นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตัวเล็กครับ ปอกปอกก็ยังกัดได้ โอเคครับ พอแล้วเสร็จนะครับตรงนี้เขาลอกคลองนะครับผม พอดี เพื่อนบอกมาก็เลย <coughs> ลองเข้ามาตีลองดูตรงนี้มันมีปลาขึ้นนะครับ กัดเมื่อกี้ก็ มันกัดเหมือนมันดึงมันดึงเอ่อเหยื่อลงไปเลยนะครับมันอมเหยื่อลงไปเลย โอเคครับ มันมีลูกปลาเดี๋ยว ผมก็จะนั่งตีตรงนี้ลองดูอีกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ให้เก็บไว้ก่อน นะครับลูกปลาขึ้นเพียบเลย นะครับ นั่นนะครับ นะลูกปลาขึ้นเพียบเลยนะครับผม เขาลอกคลองนะครับ แต่เขาลอกไม่หมด น้ำก็ยังเยอะอยู่โอเคครับเดี๋ยวจะตีอีกลองดูโอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกบยาง jackzo ครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ปล่อยปลาตัวนี้ก่อน ปล่อยปลานะครับโอ้ไปเอา ดูแก้มมันมันน่าจะโดนอะไรมาสักอย่างนะครับเดี๋ยวปล่อยแล้วกันนะครับผม โอ้ โห กบยางjackzoนะครับมินิ เอามาเทสนะครับ ให้เดียวเลย ผมตั้งกล้องไว้ไกล โอ้โห สวัสดีครับน้าๆครับ มินิจัดไซส์ยักษ์นะครับ เลิกงานยามเย็นมานะครับผม โอ้โหมันมุดนะครับมันมุดผมก็นึกว่ามัน มันจะไม่อยู่แล้วครับ ก็ หย่อนสายลองดูนะครับโอ้โห นะดูครับ อย่างใหญ่เลย ก็รถคันนะครับผม กบยาง jackzo mini นะครับ สามเส้นนะครับผม ดูว่า โอ้ โอ้โหใสสวยเลยครับตัวเนี้ย ขอเก็บนะครับ ก็เดินมานี่ได้สองตัวแล้วครับ คลองลอกใหม่นะครับผม ก่อนโน่นนะครับ ผมไปยืนอยู่โน่นนะยืนตีอยู่โน่นนะครับเอาสปินมาแล้วสายใหญ่ว่าจะมาตีชะโด แต่คิดว่ายังไงก็ เผื่อโดนของใหญ่นะครับก็ สายนี้มันน่าจะใช้ได้ นะครับสปินนะครับผม เดี๋ยว ชิมาโน่คาตาน่านะครับ เดี๋ยวจะเดินตีไปอีกลองดู โอเคครับสองแต้ม เพื่อนบอกว่าเขาลอกเขาเขาลอกคลองแต่เขาบอกว่าปลาไม่มีหรอก ผมก็เลยมาลองดู แต่ก็มันไม่มีนะครับ <laughs> ไม้นี้ก็ต้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวลง เดี๋ยวจะเดินไปตีโน่นอีกครับเดินไปอีกโอเคครับฝากติดตามผลงานเลยนะครับ jackzo นะครับกบยาง jackzo ครับ ใหญ่ สุดยอดครับผม สวัสดีครับนานะครับ ก็ จัดมาแต้มสองแต้มแล้วนะครับผมคลองลอกนะครับ กบยางนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตีอีกลองดูนะครับผมตีเนี่ยครับตรงโค้งนะครับ โอ้โค้งอันตราย เอากบยางนะครับกบยาง jackzo ครับ jackzo mini ตีลองดูนะครับผม เมื่อกี้ ไม้เดียวเลย โอเคครับเดี๋ยวตีอีกลองดูครับ อุ๊ยกัดอีกแล้ว อุ้ย ทำไมปลาดุอย่างนี้วะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว ลุยเอาสายเล็กมาก็ยังดีดิ เอาคันอีกคันหนึ่งมันจะสายเล็กกว่านี้นะครับผม ของลอกก็ต้องตีอย่างเงี้ยตีตามข้างฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งโน้นก็ดูจัง อืม โอ้โห โอ้โห ไม้แรกกัดไม่โดนอุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับมันหลุดลงฝั่งพอดี อุ้ยอุ้ย ใจเย็นใจเย็นพวกคุณ ดุจริงๆเลย จะบอกใครไม่ได้นะหมายเนี่ย เดี๋ยวมาเอาสักสองสามวันก่อน มาเอาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนไปสักสองสามวันก่อน นี่นะครับผม กบยางjackzoนะครับผม มินี่นะครับเมื่อกี้มันกัดแล้วเหมือนมันคายนะครับผม กัดเหมือนมันคายผมก็เลย ลองวัดลองดูไม่โดนนะครับ นี่นะครับนี่เมื่อเมื่อกี้นะครับตีใกล้ๆกันเลย โอเคครับ อีกตัวหนึ่งผมปล่อยไปแล้ว โอเคครับอันนี้กัดสองทีเลย กบยางjackzoนะครับตีล้อฝั่งนะครับคลองลอกใหม่นะครับไม่ใช่ลอกใหม่นะครับเขาเปิดปากแค่นิดเดียวเอง โอเคครับเดี๋ยวนี่นี่มาอีกแล้วเดี๋ยวผมจะตีลองดูนะครับผม โอเคครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับjackzoครับสุดยอดมากครับ เดี๋ยวตีครับ ที่เดิมนั่นแหละ ขยับนิดหน่อย พวกมอไซค์ก็ไม่ได้ล็อกคอเนี่ย เดี๋ยวครับดูดูดูอีกครับผม โอ้มันจริงๆเลย ลากช้าๆเลยครับ ยังไง โอ้โห ตัวที่สาม ตัวที่สี่ โอ้ เอาขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวคนอื่นเขารู้ครับเดี๋ยวไม้แตก นี่นะครับ โอ้กัดไม่โดน นี่ครับกัดไม่ได้เข้าปากเลย โอเคครับเก็บครับ โอ้ กบยางjackzoนะครับมินินะครับผม โอ้โห อย่างนี้ เดี๋ยวตีครับ สามเซนนะครับผมเป็นกบยางjackzoวันนี้สามเซนสี่ตัวแล้วตัวอีกตัวหนึ่ง ผมปล่อยไปนะครับผม ไม่ปล่อยก็ดี นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคครับโอ้ มาอีกแล้วน้ำมันขึ้นเลย เดี๋ยวตีครับ นี่ครับตรงนี้แหละ ลากช้าๆนะครับ ยังไงปลาจะเข้าฝั่งอยู่ดี กล้องก็ยังไม่ปิดนะเมื่อกี้ปิดคลิปไป โอ้โห โอ้เดี๋ยวไม้แตกนะไม้แตก โอเคครับ ผมยังไม่ได้ปิดกล้องเลยผมยังไม่ได้ปิดคลิปเลยเมื่อกี้อันนี้ครับเนี่ยเล็กนะครับ เนี่ยเก็บอีกครับ สี่ตัวห้าตัวแล้วก็ตัวที่ปล่อย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตีครับ อ้าวเดี๋ยวดูกันอีกนะครับ สวัสดีครับ นะครับก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับผม เออวันนี้คลองลอกใหม่ปลากัดดีมากเลย ก็ เดี๋ยววันหลังจะมาอีกครับ กบยางjackzoนะครับมินินะครับ กัดดีนะครับคลองลอกใหม่ เขาไม่ได้ลอกแบบว่าอันนี้นะครับเขาแค่ดึงป่าตามข้างฝั่งขึ้นเฉยๆก็โอเคครับวันนี้ ผลงาน ถือว่าสุดยอดอยู่ โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม jackzoครับสุดยอดครับผม